มีคนถามพระพุทธองค์ว่า ปฏิบัติธรรมแล้วสุดท้ายเราจะได้อะไร พระพุทธองค์ตอบว่า ไม่ได้อะไรเลย คนคนนั้นจึงถามต่อไปว่า ถ้าเช่นนั้น ท่านจะปฏิบัติไปเพื่ออะไรกัน พระพุทธองค์ทรงแย้มพระโอษฐ์ตรัสว่า แต่ตถาคตสามารถบอกเธอได้ถึงสิ่งที่หายไป นั่นก็คือ เริ่มจากความโกรธ ความหงุดหงิด ความกังวลใจ ความรำคาญใจมันหายไป ความทะยานอยาก ความอยากได้ อยากมี อยากเป็น อยากเด่นอยากดัง มันหายไป ความหลงตัวเอง ว่ากูเจ๋ง กูเก่ง กูแน่ มันหายไป ทิฏฐิมานะ ความถือตัวถือตน ความหยิ่งยโส มันหายไป ความหม่นหมอง ความวิตกกังวล มันหายไป ความเศร้า ความท้อแท้ มันหายไป ความกังวล ความไม่สบายใจ หายไป ความเห็นแก่ตัว โลภะ โทสะ โมหะ พิษร้ายทั้งสามตัวก็หายไป จนกระทั่งอวิชชาหรือความไม่รู้ที่ปิดกั้นปัญญาเนี่ย มันก็หายไป อันนี้คือคำตอบของพระพุทธองค์ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านสอนว่าผู้มีปัญญาจะไม่เอาชีวิตไปขึ้นอยู่กับปากและตาของคนอื่น ให้มองเห็นจิตและใจของตนเอง มีสติรู้จิตไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ดิ้นรนแสวงหาสิ่งหลอกลวงทั้งหลาย ใจเป็นอิสระต่อกิเลสทั้งปวง จะร้อนจะหนาว จะลุกจะนั่ง ก็มีสติอยู่เสมอ นี่แหละเรียกว่าการปฏิบัติธรรม คนที่ไม่ปฏิบัติเขาก็รู้ทั้งรู้ว่ากิเลสทั้งหลายนั้น มันร้อนเหมือนกับไฟ แต่เขาก็อดใจไม่ไหวที่จะเข้าไปเล่นกับไฟ เพราะยังมองไม่เห็นโทษที่แท้จริงของมัน เหมือนกับสุภาษิตที่ว่าหิ่งห้อยบินเข้ากองไฟ การปฏิบัติธรรมนั้นจะช่วยให้จิตของเรามีความสงบเยือกเย็นขึ้น ปัญญาตรงนี้แหละ มันทำให้เรามองเห็นความเป็นจริงว่า ความโกรธนั้นเป็นเหมือนกับไฟ เป็นความร้อน ความโลภนั้นเป็นเหมือนกับไฟ เป็นความร้อน ความหลงนั้นก็เป็นเหมือนกับไฟ เป็นความร้อน การปฏิบัติธรรมนั้นต้องรู้อยู่ในใจในกายของเราเสมอ อย่าเที่ยวไปดูอย่างอื่นข้างนอก นี่คือสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงเน้นย้ำอยู่เสมอ ธรรมะเนี่ยคือสิ่งที่สอนเราว่า แม้ว่าเราจะมีอภิญญารู้ใจคนทั้งโลก ก็ไม่สำคัญเท่าเรารู้ตัวเองแค่คนเดียว ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ขอให้แชร์และแท็กคนที่คุณรัก ดิฉัน ไมค์ไทม์คณพจน์ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ